สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอ่อเต้นะครับ นี่ก็จะเป็นช่อง YouTube ใหม่ของผมนะครับ
เตบาถวน
นี่ก็จะเป็นช่อง YouTube ใหม่ของผมเองนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งเอ่อวันนี้คลิปแรกของเราก็จะเป็นการเอ่อซ่อนแอบกันนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ อีกคนนึงนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมมาลุกขึ้นเหรอไม่ไม่ไอ้กล้องกล้องกูเฮียแม่งกล้องกล้องกูยายิงเดียวมันเห็นมั้วะยายิงเดียวปักปองยิงชุบชัดเจนกูนับครับผมให้ถ่ายกล่องเนี่ยอะไรเนี่ยน่ารักว่ะกูยืนอยู่นี่กูยังเห็นเลยว่ามึงสอนอยู่หัน
ไอ้เธอก็เห็นว่า
เอานั่นนั่นออกออกออกยืน
เออเห็นนี่ลีว่ะ
เห็นไหมครับนี่นะครับสำหรับตาแรกก็ผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ของแท้นะด็อกเตอร์
เราผมไปต้อนโอคิโปโอคิโป